สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูกค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิมาขุดกล้วยนากไปปลูกค่ะ กล้วยนากก็เป็นของพี่สาวที่เป็นเพื่อนบ้านค่ะ เพิ่นก็ปลูกไว้หลายค่ะ แม่สายก็เลยมาขุดเอาไปปลูกค่ะ เพราะว่าอยู่สวนแม่สายก็บ่มีค่ะ กล้วยนากค่ะ ขุดมาได้แล้วแม่สายก็มาตัดใบเพิ่นออกก่อนค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายก็สิมาหาที่ปลูกกล้วยนากค่ะ ทีนี้ แม่สายก็สิปลูกตรงนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีต้นตะขบใหญ่ค่ะ แม่สายก็ว่าสิตัดต้นตะขบใหญ่ออกก่อนค่ะ ต้นตะขบใหญ่ต้นนี้เพิ่นก็อยู่ในคลองค่ะ เพิ่นก็ยื่นไปทางสวนหลายค่ะ เพิ่นก็เป็นฮ่มไปคุมสวนเลยค่ะ ก็สิเฮ็ดให้เพลี้ยมากินผักหลายเลยค่ะ แม่สายก็เลยสิหาวิธีเอาต้นตะขบใหญ่ลงค่ะ แม่สายก็ใช้มีดตัดต้นตะขบก่อนค่ะ เอาเปลือกต้นตะขบออกก่อนค่ะ ต้นตะขบเพิ่นก็ต้นใหญ่ค่ะ แม่สายก็สิใช้เวลาตัดอยู่ค่ะ ถ้าบ่เอาต้นตะขบใหญ่ต้นนี้ออก เพิ่นก็สิคุมไปหลายเลยค่ะ เป็นฮ่มไปทางแปลงผักค่ะ แล้วก็สิเฮ็ดให้ผักเกิดเพลี้ยเกิดหนอนค่ะ แม่สายก็เลยอยากเอาออกค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิใช้เลื่อยนำค่ะ ใช้เลื่อยเลื่อยต้นตะขบซอยนำค่ะ ต้นตะขบเพิ่นก็ต้นใหญ่แล้วค่ะ แก่นเพิ่นก็แข็งแล้วค่ะ แม่สายก็เลยต้องใช้เลื่อยเลื่อยซอยนำค่ะ เนื้อแก่นข้างในเพิ่นแข็งค่ะ แม่สายก็ค่อยๆ เฮ็ดเนาะค่ะ ใช้เลื่อยแล้วก็ต้องใช้มีดซอยนำอีกค่ะ มีดที่แม่สายใช้มื้อนี้ก็เป็นมีดปังตอค่ะ มื้อนี้แม่สายก็ตัดได้ส่ำนี้ค่ะ แม่สายก็เมื่อยแล้วค่ะ แม่สายก็พักไว้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังแม่สายก็จั่งสิมาเฮ็ดต่อค่ะ ที่ตัดได้ก็เกินครึ่งแล้วค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิมาขุดหลุมปลูกกล้วยนากค่ะ กล้วยนากแม่สายก็ขุดมาห้าต้นค่ะ แม่สายก็แบ่งเพื่อนไปสองต้นค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิเอามาปลูกไว้สามต้นค่ะ แม่สายก็เอามาเรียงกันไว้ก่อนค่ะ สามต้นก็สิมีสามไซส์เลยค่ะ มีน้อยกลางใหญ่เลยค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิมาขุดหลุมค่ะ ตรงนี้ต้นตะขบเพิ่นก็คลุมมาเลยค่ะ เป็นฮ่มเลยค่ะ แม่สายก็เลยอยากเอาต้นตะขบออกค่ะ ที่จริงต้นตะขบเพิ่นอยู่คลองฝั่งโน้นเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นยื่นมาค่ะ แม่สายก็เลยต้องเอาต้นตะขบออกค่ะ ดินตรงที่แม่สายขุดปลูกกล้วยมื้อนี้ก็ดินแข็งค่ะ แม่สายก็ค่อยๆ ขุดหลุมขึ้นเนาะค่ะ แม่สายก็ใช้เสียมขุดค่ะ แม่สายก็ใช้เสียมถนัดกว่าใช้จอบค่ะ แม่สายก็เลยมักใช้เสียมค่ะ กล้วยนากแม่สายก็บ่เคยปลูกคือกันค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ที่แม่สายปลูกกล้วยนากค่ะ ก็ขุดหลุมแล้วแล้วค่ะ หลุมหนึ่งค่ะ ทีนี้แม่สายก็ไปขุดหลุมที่สองค่ะ ตรงนี้เครือก็หลายๆ ค่ะ พอปลูกกล้วยแล้วแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังแม่สายก็ค่อยมาเอาเครือออกค่ะ แม่สายก็ขุดแล้วแล้วค่ะ สองหลุมค่ะ ทีนี้ก็ไปขุดหลุมที่สามค่ะ เครือหลายเนาะค่ะ ก็เคลียร์เครือเคลียร์หญ้าออกก่อนค่ะ ตรงที่แม่สายขุดหลุมที่สาม ดินเพิ่นก็ดินดำอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็ใกล้ที่แม่สายปลูกกระเจี๊ยบไว้ค่ะ ดินตรงนี้ก็ขุดง่ายกว่าที่ขุดหลุมแรกอยู่ค่ะ ดินบ่ค่อยแข็งปานใดค่ะ ขุดหลุมปลูกกล้วยนากแม่สายก็บ่ได้เฮ็ดหลุมเลิกค่ะ ก็เฮ็ดหลุมพอประมาณเนาะค่ะ ทีนี้แม่สายก็ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ใส่ขุยบักพร้าวค่ะ ขุยบักพร้าวแม่สายก็ใส่รองก้นหลุมค่ะ ใส่เป็นขั้นตอนแรกเนาะค่ะ ของการปลูกกล้วยนากมื้อนี้ค่ะ ทีนี้แม่สายก็ใส่ขุยบักพร้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ใส่แกลบค่ะ แกลบแม่สายก็ใส่ทับกันเลยค่ะ ใส่แกลบก็เป็นขั้นตอนที่สองเนาะค่ะ ทีนี้ก็ใส่แกลบเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ใส่ดินพร้อมปลูกค่ะ ดินพร้อมปลูกแม่สายก็เทใส่ทับแกลบเลยค่ะ ดินพร้อมปลูกมื้อนี้แม่สายก็ใส่เป็นดินใบก้ามปูค่ะ ทีนี้ก็ใส่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายก็พร้อมสิปลูกกล้วยนากแล้วค่ะ แม่สายก็สิปลูกต้นน้อยกว่าหมู่ก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิปลูกก็เกลี่ยๆ ดินก่อนค่ะ เฮ็ดหลุมตรงกลางก่อนเนาะค่ะ ทีนี้ก็ใส่ดินปิดต้นกล้วยไว้ค่ะ เกลี่ยดินที่ขุดขึ้นเนาะค่ะ ใส่ทับต้นกล้วยไว้เลยค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นหนึ่งค่ะ แม่สายก็สิปลูกต้นที่สองค่ะ ต้นที่สองก็เป็นไซส์กลางเนาะค่ะ แม่สายก็ปลูกต้นกล้วยนากใส่หลุมที่เตรียมไว้เลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยดินลงปิดหลุมต้นกล้วยไว้ค่ะ ดินก็เป็นดินที่เฮาขุดขึ้นมาค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายก็สิปลูกต้นกล้วยนากต้นที่สามค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่กว่าหมู่เลยค่ะ แม่สายก็ปลูกต้นกล้วยนากลงใส่ดินที่เตรียมไว้เลยค่ะ ต้นนี้เพิ่นก็ต้นใหญ่แล้วก็สูงนำค่ะ ปลูกแล้วแม่สายก็เกลี่ยดินปิดหลุมต้นกล้วยไว้ค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งสามต้นเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็สิใส่ดินพร้อมปลูกอีกค่ะ ดินพร้อมปลูกแม่สายก็ใส่ทับต้นกล้วยเลยค่ะ ดินพร้อมปลูกมื้อนี้แม่สายก็ซื้อมาถุงน้อยค่ะ ที่เป็นกระสอบถุงใหญ่อยู่ร้านเพิ่นก็เบิดค่ะ แม่สายก็เลยได้ซื้อดินถุงน้อยค่ะ แล้วก็ใส่เป็นดินใบก้ามปูค่ะมื้อนี้ ทีนี้แม่สายก็ใส่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ใส่เสียมขุดดินอีกค่ะ ขุดดินปิดทับต้นกล้วยไว้ค่ะ ก็เฮ็ดให้ต้นกล้วยบ่ล้มเนาะค่ะ เพราะว่าตอนปลูกต้นกล้วยแม่สายก็บ่ได้เฮ็ดดินแน่นค่ะ แม่สายก็เลยต้องมาขุดดินเสริมอีกค่ะ ทีนี้ก็แล้วแล้วค่ะ ต้นหนึ่งค่ะ ต้นที่สองแม่สายก็เฮ็ดคือกันค่ะ ขุดดินใส่ทับต้นกล้วยไว้เลยค่ะ ก็แล้วแล้วค่ะ สองต้นค่ะ ทีนี้ต้นที่สามแม่สายก็เฮ็ดคือกันค่ะ ต้นนี้เพิ่นก็ต้นสูงต้นใหญ่เนาะค่ะ แม่สายก็เลยต้องขุดดินใส่หลายค่ะ กันบ่ให้ต้นกล้วยล้มค่ะ ก็ขุดดินใส่หลายกว่าต้นอื่นค่ะ แต่ว่าแม่สายก็บ่ได้เฮ็ดดินแน่นค่ะ แม่สายก็บ่ได้ยัดดินลงค่ะ ก็เพื่อให้ฮากต้นกล้วยเพิ่นเดินหากินสะดวกเนาะค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายก็สิหดน้ำเพิ่นค่ะ น้ำแม่สายก็หดหลายเลยค่ะ หดให้ทั่วหลุมที่ปลูกต้นกล้วยนากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่สายก็สิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ ว่าปลูกกล้วยนากมื้อนี้เพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ